เรามาดูขั้นตอนการปะยางด้วยการสตรีมเย็นนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ต้องแกะยางก่อนนะครับ ทีนี้ก็ช่างต้องดูนะครับว่าแกะมาแล้วจะมีโอกาสขอบยางฉีกไหมคือถ้ายางเก่ามาก เราก็ไม่แนะนำให้ทาปะยางด้วยวิธีนี้นะครับ เพราะว่าถ้าขอบยางฉีกเราก็จะเติมลมไม่ขึ้นนะครับ ก็ต้องระวังเรื่องขอบยางนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอาพวกตะปูที่ติดอยู่ออกนะครับ แล้วก็มาเตรียมตัวเจียแต่งแผลด้านในนะครับ ด้วยหินเจียลมนะครับ ต้องทำให้แผลด้านในเรียบเนียนนะครับ เนื่องจากด้านในก็จะมีเขาเรียกรอยยางด้านในครับ มันก็จะไม่ได้เรียบสนิทนะครับ มันก็จะมีรอยขรุขระเราก็ต้องเจียแต่งให้เรียบนะครับ ใช้สว่านขัดให้เรียบ ก่อนที่จะทากาวนะฮะ ขั้นตอนนี้ก็ต้องอาศัยความสะอาดนะครับ ต้องเป่าลมเป่าฝุ่นทิ้งออกให้หมดนะครับ หลังจากนั้นถึงจะทากาว ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งให้กาวเริ่มเซ็ตตัวแล้วก็จะใช้แผ่นปะติดเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการรีดด้วยลูกกลิ้ง เพื่อไล่ฟองอากาศแล้วก็ให้แผ่นสตรีมเนี่ยติดแน่นนะครับ ตอนนี้ก็รีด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 นะครับ หลังจากนั้นก็จะทากาวบริเวณโดยรอบนะครับ ซีลไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับ ดูแผลก็จะประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็เตรียมยางกลับเข้าสู่ล้อเหมือนเดิมนะครับ ก็ต้องสังเกตดูว่ามีตำหนิมีระบุไหมว่าต้องอยู่ด้านไหนด้านหน้าด้านหลังนะครับ ถ้าไม่มีเราก็ใส่เข้าไปได้เลย เติมลมก็เป็นอันว่าเสร็จขั้นตอนการปะยางนะครับ ยังไงฝากไว้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ